หวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำสมุด
ไปบอกน้ำกันไปบอกน้ำกัน ไปบอกน้ำกันไปบอกน้ำกัน
สมอยปึ๊บกินไปเข่ากินไปเข่ากินไปเข่าเอาเมื่อไหวดูสิถามเขาบอกปากกัน
มันใหญ่บ่
ฮะอันใดไง
มันขาวมา
ฮะ
มันไม่ขาวเลยเว้ย
มันก็
พญาเพิงกำลังเจรจา
เพราะว่า
จักเราเป็นหยังพญาเพิงก็เลย
อ่านพ่อพ่อว่าลูกขาวเลย
ถามก็บอกปาก
<laughs> ฮ้อนั่นเราดีๆแล้วเป็นยังไง
นี่บ้านไหนมันงาน
แล้วฉันจะมาเนี่ยเว้ยทำไมเนี่ยว่า
What is you know? Asiko da ba sino? Sita la ba.
มันบ่ไกลผมอยู่แถวนครไหน
อันไหน
ผมอยู่แถวนครเด้อ
นี่อยู่เสลอ
สกลเด้
อยู่สกลหวะ
สกลเพิ่นเลย
ฮะ
สกลน้ำพี่น้ำน้องเนี่ย
เจ้าหาอยู่บ้านเด้อ
โอ้ยเขาสว่างเนี่ย
อยู่คำสว่าง โอ้
ครับ
อำ
แม่นอยู่
อันจังหวัดไหนเพิ่ง
จังหวัด จังหวัดเลย จังหวัดนครบ่
ครับ
โอ้ยนคร
โอ้อำเภอคำสว่าง
คำสว่างตำบลตามัวนี่บ่
แม่น
บ้านคำสว่างตำบลตะมัวบ่แม่นอำเภอคำสว่างโอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวถามตะนานนี่มีเว้านำฮะเป็นแนวเลยนี่ถามอีท่าเยอะเท่านั้นฮะ
อ่าฮะ
อืมมีแล้วบ่เมียฮะ
บ่ผมบ่มีได้บ่
เอาคือมีเอาฮะ
ผมหาบ่ได้เด้
อุ้ยน้ำคลองน้ำบ่มีบ่อยู่ให้หน้าก็มีมีบ่เมียฮะ
อยู่ไปหาอยู่ให้หน้านู่น
มันบ่มีนะผม
เดี๋ยว ตอนนี้เป็นโสดบ่ฮะ
ครับ
เป็นโสดย้อนหน้าตาหรือเป็นโสดย้อนมีมีมีคนเอา
เออเดี๋ยวผมมันมันมีคนเอาอะ
โอ้มีมีคนเอาเนาะ
อืม
โอ้ นี่ละเกิดมาก็ค่อยก็มีมีคนเอาคือกันเมียฮะ มันเป็นนำแนวเลยเนาะ
เอาลุงบอก
แม่ยังไม่มียังไม่มีเมียเลยฮะ
อะไรลุงลุงอะ
อืมจักปีแล้วจะขวบแล้วอายุฮะ
โอ้ชีวิตผู้ใดบ่นี่
หืม
สิบเอ็ดปีแล้วบ่
เฮ็ดอยากถามนี่ว่านี่
เออถาม
ครับโอ้ยห้าสิบสี่บ่ห้าสิบห้านี่หกสิบหกแล้วอะ
ห้วยฮะ ห้วยเอาอันแน่ๆเอาแน่ๆอายุ
อ่านมาอ่านมานี่
อายุนี่จักปีแท้ฮะเดี๋ยวก็ห้าสิบห้าเดี๋ยวก็หกสิบหกฮะ <laughs> อย่ามาสแตน
คิดอีกเด้คิดอีกเด้ว่าสิเอาจักปี
คิดอีก คิดอีก อายุต้องคิด คิดทำไม คิดว่า
หกสิบเอ็ดเนี่ย
หกสิบเอ็ด
บกคน
เจ้านะ
ผมว่านั้นพศสิบเอ็ดเนี่ยเขาตี
เกิดพศสิบเอ็ดโอ้ยสิบเอ็ดก็ประมาณ
พศสิบเอ็ดสัก
ห้าสิบสองห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบสามแล้วนั่น
สาม ห้าสิบสามเนาะ
รศสิบเอ็ดครับ
เนาะใช่มาเยอะแล้วนะอายุนะเนาะเฮานี่ก็ได้เนาะนี่ก็ห้าสิบกว่าคือกะเมียยังไม่มีบ่
ครับ
กูจะจับผูกเสี่ยวกันอยู่ดิ
<laughs> เมียก็มีมีเนาะอยู่ผู้เดียวเลยสบายนะ
เอาโอ้ยเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ